ตัดสินอ่านคำวินิจฉัยจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคต ก้าวไกล หลังจากยุบอนาคตใหม่มาก็จะมาถึงคิวก้าวไกล ถ้าถูกยุบจะกลายเป็นพรรคอะไร วันนี้มีคลิป เปิดออกมา ก้าวไกลมีคลิปออกมาเมื่อประมาณสองชั่วโมงก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะบอกกล่าวว่าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบ จะเกิดอะไรขึ้น ย้อนความอดีตพูดปัจจุบันและมองอนาคต พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบกลายเป็นพรรคก้าวไกลถ้าก้าวไกลถูกยุบจะเป็นอะไรอาจจะเป็นพรรคที่ชื่ออนาคตเฉยๆก็ได้ ใครจะเป็นแกนนำของพรรคล่ะ อาจจะมีร่องรอยจากดูคลิปนี้ก็ได้ครับ จะมีคนที่ปรากฏแสดงความคิดเห็นอยู่ในคลิปนี้ซึ่งน่าสนใจ ไม่มีเสียงจากธนาธร ไม่มีเสียงชัดๆจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่มีเสียงชัดๆจาก ชัยธวัฒน์ตุลาธนในคลิปนี้แต่มีคลิปของคนรุ่นใหม่แกนใหม่ สิริกัญญาตันสกุลเป็นต้น แล้วก็เท้งณัฐพงษ์เป็นต้น รวมไปถึงไอติมพริษฐ์เป็นต้น ดังนั้น คลิปนี้สื่ออะไรน่าวิเคราะห์น่าติดตามน่าศึกษา เพราะว่าก้าวไกลดูเหมือนว่าจะเตรียมพร้อมสำหรับ worst case scenario ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้แล้วครับ แปลว่าหากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคก้าวไกล ดูเหตุผลที่ทางฝ่ายกกตร้องไป นั่นคือ ซอกกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครอง ซึ่งทางก้าวไกลก็ได้ยื่น ข้อต่อสู้ด้วยการยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครอง การเสนอแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองในสภาเป็นกระบวนการปกติ ในขั้นตอนของ นิติบัญญัติ กิจกรรมอื่นๆนั้น ก้าวไกลได้สู้ด้วยข้อต่อสู้ที่ว่ากกตนั้นได้ข้ามขั้นตอน และ ใช้วิธีการที่ ผิดกับ กฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง ใช้คำว่าเลือกเอาเส้นทางธรรมชาติและ ดูเหมือนจะมีความเร่งร้อน ไม่ได้ใช้ กฎเกณฑ์กติกาอันควรจะเป็นธรรมนั่นคือการเปิดโอกาสให้มีการต่อสู้ ด้วยหลักการตรรกะและเหตุผลทางกฎหมายก่อนที่กกตจะยื่นเรื่องไปถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นวันที่เจ็ดสิงหาก็เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองอีกครั้งหนึ่ง เราไปดูคลิปสั้นก่อนแล้วจะให้ดูคลิปยาวคลิปสั้นก็ไม่กิน ไม่ถึงนาทีหนึ่งแต่ว่าคลิปยาวน่าจะประมาณเจ็ดนาทีแต่ว่าให้ความรู้สึกให้ข้อมูลและก็ ดูคลิปแล้วก็จะพอเห็นว่าทิศทางจากนี้ไปเขาวางแผนวันหลังวันที่เจ็ดสิงหาคมไว้อย่างไรบ้างครับ ไปดูคลิปสั้นก่อนแล้วก็ตามด้วยคลิปยาวจะได้เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนครับ
การยุบพรรคการจับคนไปขังมันขังความคิดคนขังความเชื่อคนไม่ได้ แล้วทุกวันนี้ทุกคนที่เป็น voter พรรคมาสนับสนุนพรรครวมถึงทีมงาน staff รวมถึงสสที่ทำงานอยู่ผมคิดว่าทุกคนยังไงก็ไปต่อแน่นอนไม่มีทางทำลายล้างความเชื่ออุดมการณ์ความคิดเราได้ถ้าจะวัดเป็นตัวเลขทางวิทยาศาสตร์จริงๆก็ดูที่ผลการเลือกตั้งสิในการเลือกตั้งสมัยอนาคตใหม่ตอนแรกเลือกตั้งมาได้แค่แปดสิบแปดพอเป็นก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมันไม่ได้ทำให้คะแนนเสียงเราหายไปไหน
ครั้งนี้ถ้าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะทำให้คนเปลี่ยนใจหรือว่ารู้สึกหมดหวังไม่ได้เลยเพราะว่ามันได้กลายมาเป็นสถาบันอะทางการเมืองแบบนึงไปแล้วคนจะเปลี่ยนไปกี่รุ่นหัวหน้าพรรคจะเปลี่ยนไปกี่คนน่ะแต่ว่าความเป็นอนาคตใหม่ความเป็นก้าวไกลเนี่ยมันก็คงจะยังคงอยู่โดยที่ไม่ว่า ยานพาหนะอันต่อไปเนี่ยมันจะชื่อว่าอะไร
จากอนาคตใหม่สู่ก้าวไกลสู่อนาคตคำนี้จะเป็นชื่อของพรรคใหม่หรือไม่เป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนี่คือคลิปสั้นนะครับเอาคลิปยาว ซึ่งผมเชื่อว่าจะให้เรื่องราวแนวความคิดและเห็นกรอบวิธีการวางยุทธศาสตร์นี่ครับ ก็บอกว่าจากอนาคตใหม่สู่ก้าวไกล และสู่อนาคต คลิปนี้ปล่อยออกมาเช้านี้ ในจังหวะที่ใกล้กับวันที่เจ็ดสิงหา และจากนี้ไปก็ยังจะมีกิจกรรม จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมทิ้งทวนหรือไม่ก็ตามทีเพราะว่าจะมี งานแฮกกาธอน จะมีการเปิด ให้ มี การอภิปรายสัมมนางานใหญ่ ว่าด้วยการที่จะทำให้รัฐสภานั้นเป็นรัฐสภาเปิด Open Parliament จะมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เทคโนโลยี คนรุ่นใหม่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไป รวมตัวกันที่สภา วันที่ หก กับวันที่ เจ็ด ซึ่งจะเป็น งานที่เรียกว่า Open Hackathon ก็น่าแปลกใจว่าวันที่ เจ็ดเขายังมีงานอยู่ ทั้งๆที่วันที่ เจ็ด นั่นเป็นวัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดที่จะมีการ อ่านคำวินิจฉัยยุบหรือไม่ยุบพรรค แต่ก็สะท้อนว่ากิจกรรม ของพรรคก้าวไกลนั้นจะมีไปจนถึงวันสุดท้าย นาทีสุดท้ายด้วยซ้ำไปแฮกกาธอนในที่นี้หมายถึงการเชื้อเชิญให้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีไป วิเคราะห์อภิปราย ว่าถ้าจะทำให้ สภาของประเทศไทยเปิดกว้างเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ควรจะ จะต้องมีวิธีการ อย่างไรโดยใช้เทคโนโลยี ในคำเชื้อเชิญนั้นก็มีทั้งกลุ่มแกนนำของพรรคก้าวไกล ที่จะเห็นรูปที่ปรากฏ และก็เห็นคนรุ่นใหม่ ที่มาจากเทคโนโลยี ที่จะอยู่ในฐานะที่จะนำเสนอว่าก้าวต่อไปของประเทศไทยนั้นควรจะอยู่ ที่ไหน ควรจะนำไปสู่อะไรบ้าง นี่ครับ ผมให้ดูว่า กิจกรรมของก้าวไกลที่ ไปถึงวันสุดท้ายก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยยังมีอยู่ เขาเรียกเป็น Open Hackathon สองพันยี่สิบสี่ Meet the Parliament Members พบกับสสซึ่งมีใครในนี้รูปที่ปรากฏ ก็จะเห็น คุณปฏิพัฒน์รองประธานสภานะครับ คุณธีรรัตน์สส คุณกรวี คุณณัฐพงษ์เท้งของก้าวไกล คุณไกลก้องของก้าวไกล คุณณัฐพงษ์สิริกัญญา พริศวัชรศิลป์ ธัญธร ปกรณ์วุฒิ รัชนก วรภพ นี่คือแกนนำคนรุ่นใหม่ของพรรคก้าวไกลจะไปอยู่ที่สภาวันที่หกถึงวันที่เจ็ด แล้ววันนี้จะไปงานส่งท้ายหรือเปล่า Open Parliament Hackathon Hackathon นี้ก็จะเป็นภาษาของสตาร์ทอัพที่เขาจะไปบิดกันไปประนำเสนอ นี่ครับเขาใช้คำว่า Open Parliament Hackathon สองพันยี่สิบสี่ ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน Hackathon ครั้งแรกของประวัติศาสตร์รัฐสภาไทย ครั้งแรกของประวัติศาสตร์รัฐสภาไทย พบข้อมูลเปิดของรัฐสภาเพื่อร่วมกันพัฒนาบริการที่ดีขึ้นสำหรับประชาชน พร้อมโอกาสในการร่วมงานกับรัฐสภาผ่าน Parliament Sandbox Sandbox นี่ก็เป็นภาษาสตาร์ทอัพเป็นภาษาที่จะนำไปสู่การปรับแก้ใช้เทคโนโลยีมาให้ประชาชนเข้าถึงกิจกรรมทั้งสิ้นทั้งปวงตรวจสอบสภาได้อย่างเปิดเผยสสสก้าวไกลเป็นกลุ่มหนึ่งครับที่จะไปอยู่สภาหกกับเจ็ด เจ็ดนี่คือบ่ายสามโมง จะมีคำอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแปลว่าวันที่เจ็ดเช้าเนี่ยเรายังจะเห็นสสก้าวไกลไปอยู่ที่สภา จนกระทั่งก่อนบ่ายสามโมงซึ่งก็จะไปรวมตัวกันที่พรรค เพื่อที่จะฟังคำวินิจฉัยและมีการเตรียมพื้นที่ไว้ที่พรรคด้วยครับว่าจะมีโอกาสของการที่จะมาฟังพร้อมประชาชนผลออกมาเป็นอย่างไรก็จะมีปฏิกิริยากันขณะนั้นเดี๋ยวนั้นก็คงจะเชื่อได้ว่าก้าวไกลเขาก็คงจะเตรียมไว้หลายๆฉากทัศน์ทีเดียว ส่วนทางฝั่งของ รูปที่เห็นอยู่หน้าจอนี้คือสสก้าวไกลนะครับรุ่นนี่คือรุ่นที่จะรับช่วงต่อละถ้าหากพรรคถูกยุบและกรรมการบริหารชุดเก่าเนี่ยถูกแบน ขณะเดียวกันก็ จะมีแกนนำจากกลุ่ม เทคโนโลยีรุ่นใหม่ อีกภาพหนึ่งจะเห็น นี่นี่ครับ เขาก็จะมา Tech Men Tech Mentors Mentors คือคนที่เขามีความสำคัญบทบาท Active คึกคักอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีที่จะมาสานสอดประสานกับก้าวไกลในการเปลี่ยนโฉมหน้าการทำงานของสภาไทยให้เปิดกว้างกับประชาชน ให้เป็น สภาที่ประชาชนเข้าถึงตรวจสอบได้มีข้อมูลสามารถที่จะ เปลี่ยนให้ พลิกโฉมของสภาไทยเป็นสภาแห่งประชาชนที่แท้จริง รูปนี้ที่เชิญ ชาวเทคในระดับต้องเรียกว่าระดับแถวหน้าของประเทศมาร่วมในการพบปะกับสสก้าวไกลนะครับ เช่นคุณภาวุฒิพงษ์วิทยาภานุ คุณพไทยพดุงถิ่นนี่รุ่นแรกๆของสตาร์ทอัพประเทศไทย คุณธีรชาติก่อตระกูล นี่คือเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างแท้จริง คุณนพพรด่านชัยนาม ซี อี โอ ของ Bigo คุณเซมอนกัลยาณมิตรเป็น ซี พี โอ ของสตาร์ทอัพ มาจาก Shark Tank คุณสมหวังเหลืองไพบูลย์ศรี เป็นกรรมการของบริษัท ที่เกี่ยวโยงกับ เพสบาย คุณสถาภพพัฒนคูหา ซี อี โอ ของ Guardian จี พี ที ครับ นี่คือ จี พี ที แหละ เอ ไอ คุณวิน วรวุฒิกุติชา ซี อี โอ ของบอทน้อยครับ คุณวิน ตามมาด้วยคุณยุทธนาศรีสวัสดิ์ ซี อี โอ ของ iTax คุณกิตินันท์อนุพันธ์ ซี อี โอ ของ เคลมดี คุณธนาวัฒน์มาลาบุปผา ซี อี โอ ของ Pricea คุณสาโรจน์อธิวิทวัฒน์ ซี อี โอ บริษัท วิลลิเปิล นี่ครับ คนรุ่นใหม่ทั้งนั้น คุณภูมิ ภูมิรัตน์ เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณธนโชติวิสุทธิสมาน กรุ๊ป ซี อี โอ และคุณกอบกิจวิริยะยุทธกร นายกสมาคมผู้ประกอบการ ว่าด้วยปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย คุณทิวายอร์ก Angel Investor เป็น นักลงทุนสตาร์ทอัพ เห็นไหมครับว่าการรวมตัวของสสก้าวไกลคนรุ่นใหม่ กับผู้ที่อยู่ในวงการเทค สตาร์ทอัพ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ล้วนแล้วแต่อยู่ใน กรอบความคิด ว่าประเทศไทยต้องดีกว่านี้ ประเทศไทยจะต้องก้าวไปไกลกว่านี้ด้วยเทคโนโลยี หนีไม่พ้นที่เราต้องนั่งเปรียบเทียบจริงๆว่าการเมืองเก่ากับการเมืองใหม่ มันไปกันคนละทิศคนละทางจริงๆเราเห็นการเมืองเก่าเข้าไปตีกอล์ฟ เข้าไปร้องเพลง เขาไปรวมกลุ่ม เขาไปเฉลิมฉลอง เขาไปดิวกัน ให้สามารถกุมอำนาจอยู่ในสภาเพื่อจะกุม อำนาจรัฐงบประมาณ ยึดกระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย ขณะเดียวกันเราเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่การเมืองแบบใหม่ ความจริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่อายุด้วยซ้ำไป อยู่ที่ mindset อยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่การมองว่าการเมืองมันคือการรับใช้ผลประโยชน์ของประชาชนหรือการเมืองคือการได้มาซึ่งอำนาจเพื่อจะ รักษาไว้ซึ่ง กลุ่มของตัวเองผลประโยชน์ของตัวเอง แต่นักการเมืองอนาคตใหม่วันนี้เขาเตรียมพร้อมรับพายุลูกใหม่ พายุลูกใหม่คือการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินหากยุบพรรคนี้ก็จะเท่ากับ ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ของกลุ่มก้อนการเมืองรุ่นใหม่ตั้งแต่อนาคตใหม่ถูกยุบถ้าก้าวไกลถูกยุบวันที่เจ็ดสิงหามันก็จะเท่ากับว่าเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกันร่องรอยเดียวกัน ว่าเป็นการสกัดกั้นการเมืองแบบใหม่จะใช้ข้ออ้างอะไรก็ตามที จะใช้ข้ออ้างเรื่องทำผิดกฎเกณฑ์กติกาจะใช้ข้ออ้างเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลาย แต่ ถ้าวิเคราะห์กันลึกๆจากกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยมันคือการต่อสู้ระหว่างการเมืองเก่าที่จะไม่ยอมให้ถูก disrupt หรือถูกกระทบกระแทกโดยการเมืองแบบใหม่ เพราะว่ามันคือ สายมากๆแล้วสำหรับการเมืองเก่า มันคือการดิ้นรน เฮือกสุดท้ายของการเมืองแบบเก่าที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกเทคโนโลยี เสียงเรียกร้องจากประชาชน เดิมทีเขาก็คิดว่าคงจะมีคนรุ่นใหม่จำนวนจำกัดจำนวนหนึ่งมั้งที่จะเฮตามกระแสของคำว่าการเมืองใหม่ ที่จะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวที่เป็นแฟชั่นของการเมืองใหม่ คนอายุมากขึ้นมา อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ baby boomer ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงต้องการการเมืองแบบที่เขาเรียกว่าการเมืองแบบต้องนิ่ง การเมืองแบบที่เรียกว่ามีเสถียรภาพ การเมืองที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนไทยยังไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงคนไทยยังอยากจะอยู่ใน comfort zone คืออยู่ในเขตที่คุ้นเคยสบายๆคนไทยชอบสบาย แต่ว่า การเมืองรุ่นเก่าประเมินผิดตรงที่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดและการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ตามมา รวมทั้งโพลต่างๆหรือแม้แต่การสนทนา บนโต๊ะอาหารร้านกาแฟในบ้านเพื่อนฝูง เพื่อนเพื่อนนัดรุ่นต่างๆกินข้าว บทสนทนาเหล่านี้กลับกลายเป็นว่า เขาอึดอัด คับข้องใจกับการเมืองแบบที่เขาเห็นอยู่ เดิมทีที่มีการวิเคราะห์จากคนรุ่นที่ครองอำนาจทางการเมืองปัจจุบันว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของการอาการฉาบฉวยเดี๋ยว กระแสการเมืองรุ่นใหม่ก็จะหายไป แต่ยิ่งวันยิ่งเห็นว่าการเมืองใหม่นั้นเขาทำด้วยคุณภาพ เขารวมตัวกันเพื่อนำเสนอนโยบายที่จะแก้ปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมายาวนาน และเขาพร้อมที่จะฉีกกรอบของธรรมเนียมประเพณีเพื่อก้าวไปสู่สังคมยุคใหม่ที่ความเท่าเทียมต้องมีมากขึ้นความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำต้องน้อยลง การที่ทุนไปกระจุกตัวอยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งความร่ำรวยกระจุกความจนกระจายนั้นเขามองว่ายังไงยังไงมันก็ไม่สามารถไปรอดได้ จะประคองอย่างไรจะใช้วิธีควิกวิน การที่จะใช้วิธีปะผุ กินยาแก้ปวดหัวแก้ตัวร้อนชั่วคราวนึกว่าก็พอจะปลอบใจให้ประชาชนยังต้องพึ่งพานักการเมืองต่อไปยังรอการแจกเงินยังรอความเมตตากรุณาจากนักการเมือง แต่มันไม่ใช่แล้วครับ โครงสร้างประชากรก็บอกเราแล้วว่า คนเกิดใหม่น้อยลงคนอายุยาวขึ้นดังนั้นสังคมมันก็จะถูกบีบว่าคนที่อยู่ตรงกลางนั้นจะต้องรับผิดชอบทั้งคนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายกับรุ่นลูกของตัวเองคนเหล่านี้กำลังถามครับว่าประเทศไทยเราจะไปทางทิศทางไหน ยิ่งเราเห็นข้อมูลสถิติว่าหนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศถดถอย คอร์รัปชันยิ่งวันยิ่งเฟื่องฟู ความมั่งคั่งยิ่งวันยิ่งไปกระจุกตัวอยู่ที่คนไม่กี่กลุ่ม อำนาจรัฐไปตกอยู่การเมืองแบบเก่าที่สุมหัวกันกับกลุ่มทุนสุมหัวกันกับผู้มีอำนาจโครงสร้างเก่า ประชาชนทั่วไปมองไปข้างหน้าแล้ว มองไม่ออกว่าสังคมจะไปทางทิศทางไหนเพราะปรากฏการณ์ของพรรครุ่นใหม่ ที่มานำเสนอแสดงทั้งผลงานทั้งในสภาทั้งนอกสภาและก็สามารถที่จะสัมผัสได้ ฉะนั้นไม่ใช่เพียงคนรุ่นใหม่อายุน้อยเท่านั้นครับที่ตามกระแส ว่านี่คือกระแสคนรุ่นใหม่แต่กลายเป็นว่า เสียงเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงความคาดหวังว่าสังคมต้องดีขึ้น มันกระจายไปทั้งชนชั้นกลาง ทั้งเบบี้บูมเมอร์คนอายุมากซึ่งบอกว่าพอแล้ว ถึงแม้ว่าเคยคิดว่าการเมืองแบบที่มีเสถียรภาพแบบนิ่งๆไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมากนัก เดิมที่อาจจะคิดว่ามันคือสังคมแบบไทยๆแต่ยิ่งวันก็ยิ่งรู้ว่าไอ้สังคมแบบไทยๆในความหมายเดิมที่ว่าผลประโยชน์นั้นแบ่งปัน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่กลุ่มเล็กกลุ่มเดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยากจนยังต้องดิ้นรนยังไม่ สามารถมองเห็นอนาคต สังคมแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ต่อไปไม่ได้ มันไม่สามารถจะอยู่ยั่งยืนได้ ดังนั้นกระแสของการเมืองจึงเริ่มเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ พรรคดั้งเดิมที่เคยยึดครอง เสียงทั่วประเทศเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องได้แลนด์สไลด์อย่างพรรคเพื่อไทยนั้นก็เริ่มจะหวั่นเกรง และพอเห็นผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมปีที่แล้วนี่ก็ยิ่งเห็นเลยว่าสงสัยว่าจะกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เป็นคลื่นสึนามิจริงๆ ดังนั้น ถ้าคนในก้าวไกลจะตีความว่า ความพยายามที่จะยุบพรรคก้าวไกลนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไปโยงกับเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลาย หากแต่เป็นเพราะว่าการเมืองเก่ารวมตัวกันและก็ไปเกาะเกี่ยวกันเพื่อที่จะสกัดกั้น ความเปลี่ยนแปลงคลื่นของความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะถาโถมมา ความเปลี่ยนแปลงนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่ามองไปรอบๆตัวเราประเทศต่างๆรอบบ้านเรา เขาพุ่งไปข้างหน้า ด้วยการรับรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจึงปรากฏเป็นรูปธรรม ว่าอัตราโตทางเศรษฐกิจเราย่ำแย่ช่องว่างความจนความรวยของเราย่ำแย่คอร์รัปชันของเราย่ำแย่ความเหลื่อมล้ำของเราย่ำแย่ ทางแก้ก็คือจะต้องปรับเปลี่ยนที่โครงสร้าง จะต้องมีการเมืองแบบใหม่ที่เปิดกว้างให้กับคนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ต้องเป็นการเมืองลักษณะที่สร้างความเป็นธรรม คนลูกชาวบ้านธรรมดาต้องมีโอกาสเกิดมีโอกาสโตมีโอกาสที่จะมีบทบาทในสังคมเท่าเท่ากับลูกเศรษฐี เพราะถ้าลูกเศรษฐีรวมตัวกันแล้วก็จะสร้างสังคมแบบ ลูกเศรษฐียังมีโอกาสมากกว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างสังคมนี้ จะติดกับดักอยู่ตรงนี้และจะไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ทั้งสังคมก็จะเสื่อมทรุด ดังนั้นถ้าหากกลุ่มอำนาจเดิมจะเข้าใจว่าแม้ตัวเองจะสามารถกุมอำนาจต่อไปได้แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ในประเทศบอกว่ามันไปเส้นทางนี้ไม่ได้อีกต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือสังคมทั้งโครงสร้างจะสลายลง และคนที่อยู่ข้างบนสุดที่นึกว่าฉันอยู่ข้างบนของฉันฉันไม่ต้องสนใจอะไร เพราะฉันมีความมั่งคั่งเพราะฉันควบคุม เส้นทางอำนาจของประเทศนี้ ถึงวันนั้นจะเข้าใจได้ว่า พีระมิด สามเหลี่ยมนี้ หากโครงสร้างข้างล่างพัง ยอดข้างบนก็อยู่ไม่ได้ ถ้าหากมีการตระหนักอย่างนี้ถ้าหากมีความเข้าใจอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่า ความเปลี่ยนแปลงใดๆ ถ้าหากเป็นความเปลี่ยนแปลงเพื่อจะนำไปสู่การที่จะสร้างให้เกิดความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำ มันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา แต่ถ้าไม่ตระหนักถ้าหากโครงสร้างอำนาจยังเป็นเช่นนี้ เชื่อเถอะครับ ว่าจะยุบกี่พรรค จะสกัดกั้นคนที่มีความคิดเห็นต่าง จะปฏิเสธข้อเสนอความเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้สังคมมีความเท่าเทียมขึ้นอย่างไร ไม่ช้าไม่นาน อาการล่มสลายมันก็จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา วันนี้ความจริงก็จะมีอาการหลายอย่างที่แสดง เพียงแต่ว่าผู้มีอำนาจ พยายามมองไปอีกทางหนึ่งพยายามที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธ ในสิ่งที่ ปรากฏชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวัน ติดตามครับเจ็ดสิงหาความจริงก่อนเจ็ดสิงหาเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหว อะไรต่อมีอะไรมากมาย